สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 2568 ครับ <coughs> ครับเช้ามื้อนี้ก็เอาบรรยากาศ สวยๆมาฝากเพื่อนๆเนาะ แสงอาทิตย์กำลังขึ้น หมอกกระลงหลายครับมื้อนี้เนาะ เอาบรรยากาศดอกไม้ เหี่ยวๆมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ ดอกไม้เหี่ยวๆ <laughs> ว่ามันเริ่ม แก่เริ่มแห้งแล้วเนาะดอกไม้ก็ได้ พี่น้อง นี่ โอ้ ดอกไม้คุณนายตื่นสาย คุณนายตื่นสายนี่พี่น้องบ่ทันได้ตื่นตัวนี่ เพิ่นยังจูมอยู่แสดงว่าเพิ่นบ่ทันได้ตื่นถ้าเพิ่นตื่นแล้วเพิ่นสิบานเพิ่นตื่นสวยเนาะ บ่ทันได้บานอยู่บ่ทันได้ตื่นคือว่าหั่นล่ะ ตัวนั้นก็ดอกทองอุไร ดอกทองอุไรก็สีเหลืองอลามเลยพี่น้องเอ้ยสีเหลืองงามเนาะ ปลูกไป ตามแนวเขตของโรงเรียนพี่น้อง ริมถนนคอนกรีต ถ้ามันดอกมันบานนี่มันสีสวยสีงามพี่น้องเฮาได้รับชมกัน พี่น้องขี่รถไปรถผ่านไปผ่านมาลงแก่งสะเลคอนก็สิเห็นดอกไม้เห็นวิวทิวทัศน์ของโรงเรียนเฮาเนาะ ว่าบรรยากาศสวยงาม ตั้งผอ.เพิ่นให้พ่อของเพชรนี่ล่ะ มาปลูก เพื่อความสวยงามของโรงเรียน ประถม บ้านเฮา พื้นที่นี้เพิ่นเฮาก็ เบิกใหม่พี่น้องเฮาก็ใส่รถแมคโครอิหยังมาเฮ็ดใหม่ปีกายปีละบางต้นปีหั่นล่ะเนาะ เลยมาปลูกดอกไม้ วางท่อประปาใส่น้ำสปริงเกอร์ ใส่น้ำแสงอาทิตย์ดันสปริงเกอร์ใส่สปริงเกอร์มามันสิมาหดดอกไม้ซุ่มนี่ล่ะถ้าหน้าแล้งนี่เนาะ ต่อแล้วเบิดแล้วล่ะสปริงเกอร์ก็ได้ อันนี้คือบรรยากาศ ทางเขาโรงเรียน อีกทางหนึ่งพี่น้อง แต่ก่อนมีทางเดียวอยู่พูนอยู่ข้างกลางบ้านเพิ่นเนาะ ทางผอ.เพิ่นให้เฮ็ดอีกเส้นนี่ เพื่อความสวยงามทางเขาได้สองทางโรงเรียนเฮาบ้าน อันนี้เพิ่น แม่นต้นอิหยังพี่น้องพอฮู้จักจ้ะบ่พ่อของเพชรก็บ่ฮู้ได้นี่ก็ได้นี่ บ่ฮู้ว่าเป็นต้นหยังคือกันผอ.เพิ่นเอามา ปาไว้พ่อของเพชรก็เอามาปลูกอย่างเดียว บ่ฮู้แต่ต้นนี้ฮู้อยู่ว่าดอกบานชื่น ดอกบานชื่นเนาะ พี่น้องเฮาผู้ใดขี่รถผ่านไปผ่านมา อยากได้แนว <coughs> อยากได้พันธุ์ดอกไม้ดอกบานชื่นครับ เขามาเด็ดเอาได้เด้อครับเด้อประชาสัมพันธ์ไปนำเนาะ มันแห้งแล้วมันก็สิโลนลงพ่อคำเพชรก็สิปลูกใหม่ ส่วนพ่อคำเพชรเด็ดเอาไปไว้หลายแล้วล่ะเอาไว้เฮ็ดแนว นี่พี่น้องขี่รถผ่านไปผ่านมาเห็นว่ามันมีความสวยงามเอาไปปลูกหน้าบ้าน หน้าเรือนเจ้าของเองก็เขามาเด็ดเอาได้เอาไปเฮ็ดแนวครับผม พ่อคำเพชรก็เอาบรรยากาศสวยๆงามมาให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้คือทางลงแก่งสะเลกร ลงไปศาลาแดงแก่งสะเลกร ส่วนลักหัวนี่คือเป็นเสาปูนนี่พ่อคำเพชร ขุดวางตามแนวถนนคอนกรีตนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าท่านได้ใส่น้ำมักจับ รอให้ดินแห้งก่อน รอให้ดินแห้งก่อน เขตโรงเรียนยังอีกอยู่ประมาณ100กว่าเมตรจังสิได้ขุดไปอีก ต่อไปทางพุ่นละพี่น้อง ต่อหลักสุดไปพุ่นสิขุดไปอีกให้มันสุดแนวเขตของโรงเรียนเนาะ อันนี้คือบรรยากาศยามมื้อเช้า วันที่4 ตุลา 2568 อันนี้คือถนนทางเข้าโรงเรียนบ้านนี้เพิ่นก็สิเอา ดินลูกรังมาลงผอ.เพิ่น สิปีนี้ละก็เสร็จประตูเหล็กเปิดเข้าออกพี่น้อง ถนนคอนกรีตเข้าหมู่บ้าน เสียแน่แต่ว่าสายไฟ เสาไฟของ พี่น้องชาวบ้านเฮาแหล้วเนาะมันเลยโยงระเยงยังบ่ทันมีไฟแรงต่ำผ่านไป มันก็เลยทำให้พี่น้องเฮาต่อไฟจากเสาอยู่ ในกลางบ้านพี่น้อง มันก็เลยทำให้เป็นระโยงระเยง <coughs> ต่อไปก็ทางอบต.มันก็สิขอขยายเขตไฟฟ้าอยู่ดอกว่า แต่ก็ใช้เวลาอีกปี2ปีพุ่นละ เบิ่งล่ะ คือปีนี้ก็พ่อคำเพชรกำลังฝังแนวหัวคือกันนี่ก็ได้ กำลังสิฝังแนวเขตของโรงเรียนล่ะเขตโรงเรียนสิไปนี้ พ่อคำเพชรกำลังขุด เสาอยู่บ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง ขุดไปมือละเล็กละน้อย มือละ2-3เสาตอนนี้มันหลายอย่างเฮ็ดนักการก็ได้เนาะ เฮาเฮ็ดไปหลายอย่าง เฮ็ดมือหนึ่งได้3-4เสาก็ถือว่าหลายเติบละ อันนี้ก็ผ่านโรงเรียนเหล่างามเพิ่น มาแต่โค้งเบิ่งเรือบ่ นักการพะโรงเรียนเหล่างาม เป็น
ยังมียังไปเชียนเรือ
ไอ้น้ำขึ้นอยู่บ่
บกแล้ว
หลายบ่บก
เรื่องบกบ่หลายปานใดก็คืบหนึงนี่ละ
บกคืบหนึ่งแหละบ่เป็นหยังจะหน่อยสวยๆจะลงไปเบิ่งเรือ
ยังมีน้ำอยู่
ครับครับ
เขาได้ข้ามโค้งเขาได้ข้าม
ครับครับ นักการคือกันล่ะพี่น้องเพิ่นลงไปเบิ่งเรือเพิ่น อันนี้ ต้นมะแข่งคมด้วยพี่น้องนี่ ต้นมะแข่งคม มันเกิดอยู่ในทางเขาโรงเรียนนี่แหละพ่อคำเพชรก็เลย เอาไว้เอาต้นแต่ยังน้อยๆพูนพ่อคำเพชรเห็นแล้วก็เลย รักษาไว้เอาไม้เสียบไว้ เริ่มใหญ่แล้วดิ เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง <laughs> เริ่มแล้วพี่น้องเฮา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ผ่านไปผ่านมาที่ มักมาแข่งโคมเพิ่นกระเด็ดกระเก็บเอาไปกินเนาะ พ่อคำเพชรกับ รักษาไว้เพื่อพี่เพื่อน้องและทางเขาโรงเรียนก็ได้ มันสิปลูกแต่ดอกไม้เด้อตะไคร้ตะเขยก็บ่อึดดอก ต่อไปก็สิมีพวก ต้นดอกแค แถวนี้พ่อคำเพชรก็ปลูก ดอกทองอุไร พี่น้องเป็นแถวไปนี่ไม้ซักไม้ต้นทองอุไรดอกไม้ทองอุไรนี่ล่ะ เป็นนโยบายของผอ.เพิ่นอยากให้เพิ่นให้ปลูก พ่อคำเพชรก็เฮ็ดปฏิบัติตาม เพราะเพิ่นเป็นผอ.ผู้หญิงเพิ่นเลยมักดอกไม้พี่น้อง ปลูกให้เพิ่น มันก็งามเนาะตามแนวโรงเรียนทั้งในโรงเรียนเพิ่นเดียวนี่ ดอกทองอุไรกำลังออกดอกกำลังเหลืองอลามเลยพี่น้องเอ้ย นะมื้อนี้จังได้ก็ได้บรรยากาศแล้วเอา บรรยากาศดอกไม้ต้นไม้ให้พี่น้องเฮาได้รับชมครับผม ของช่องพ่อคำเพชรคนแคมโขงนี่แหล้วเนาะอันนี้ก็ต้นยะนางเด้อพี่น้องนี่ ต้นยะนางนี่ พ่อคำเพชรบ่ได้เอามาปลูกหรอกเห็นมันเกิดเองมันก็เลย ดูแลรักษา แล้วก็เอาไม้มาเสียบให้มันขึ้นกลางให้มีสองต้น ต้นหนึ่งอยู่พุ่นต้นยะนางพี่น้อง <laughs> ต้นยะนางยะนาง อันนี้ดิ ต้นดอกแค่ ดอกแค่นั่น มีจักต้นรู้พ่อคำเพชรเอามาปลูกไว้แต่ยังน้อยๆ 1 2 3ที่จริงปลูกกันต้นที่4แต่ว่ามันตายก็เลยปล่อยมันให้มันเป็นช่องว่างซะอยู่หันเนาะก็มีต้นกล้วยเสริม มี4ต้น ต้นดอกแค่เฮามี5ต้นเนาะ5ต้นกินบ่ทนดอกจะไผสิกิน อาศัยว่าพี่น้องชาวบ้านเฮาผ่านไปผ่านมาเพิ่นอยากก็ให้เพิ่นเขามาเก็บเอายามมันดอกมันหลายนะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า ต้นกล้วยก็ใส่ฝุ่นขี้ไก่แล้วก็เจริญเติบโตตัว สีเขียวงามถือฝุ่นขี้ไก่พี่น้องเอ้ย ต้นไม้ก็มักขี้ฝุ่นมักคนดูแลนะเนาะหน้าแล้งนี่แหละสิได้รดน้ำใส่คะแนนแต่ว่าเป็นสปริงเกอร์นะครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้าจังซี่ละมื้อนี้ พ่อคำเพชรก็ บ่ได้ลงคลิปมาหลายวันแหละ เพราะว่า บ่ได้ไปถ่ายทำหม่องใดบ่ได้หาปูหาปลาน้ำโขงก็ขึ้น กูมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ถ่ายทำการหาปูหาปลาก็บ่มีคลิปลง มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสย่าง เลาะ เอาต้นไม้มาปลูกแล้วก็มายามลอบกุ้งนำนี่พี่น้อง พอคำเพชรใส่ลอบกุ้งไว้3หลังในหนองนี่ล่ะหนองโรงเรียนเฮานี่ล่ะ ก็เลยเอาต้นทานตะวันเอาต้นอันนั้นมาปลูก โอ้ กุ้งก็ถืออยู่พี่น้องพุ่นนี่สิเอาเมื่อก่อนยานเพิ่นตาย มีทั้งกุ้งมีทั้งกระปู3หลัง ถืออยู่ ต้นนี้ที่ถือกระปูหลาย พี่น้อง ถือไปขึ้นเมื่อพอสมเพชรสิเทใส่ถังแล้วจังใส่พี่น้องแล้วเฮาได้รับชมนำครับผมไป ขึ้นเมื่อบ้านพุ่นล่ะครับ เด้พี่น้อง อันนี้ทางเขาโรงเรียนทางหลักพี่น้องเนาะ ทางหลักตั้งแต่พุ่นละแต่ก่อตั้งโรงเรียนมาแล้วล่ะถนนเส้นแต่60-70 ปีหลังล่ะ อันนี้พ่อคำเพชรก็ได้มาปลูกดอกไม้หลายรุ่นนะเด้พี่น้อง หลายรุ่นล่ะดอก โอ้ดอกทองอุไรก็กำลังเริ่มออกดอกพี่น้องเข้าสู่หน้าหนาวเนาะ ส่วนดอกบานชื่นนี่พ่อคำเพชรกับปลูกใหม่สองแถวหน่อยนี่ กำลังแตกดอกกำลังออกดอก สวยงามส่วนท่านนี้มันก็สิได้รื้อแล้วล่ะ พ่อคำเพชรว่าสิรื้อปลูกใหม่แหละแต่ว่าผอ.เพิ่นว่ายัง เอาไว้ซะก่อนมันยังมีดอกอยู่ เพิ่นยังบ่ทันให้รื้ออยู่พี่น้อง ก็เลยเอาไว้ซะก่อน ยังมีดอกทำให้ ทางเขาโรงเรียนสวยงามอยู่เพิ่นว่าก็เลยเก็บไว้แต่มันก็ล่มแล้วนี่ระนาดไปแล้วล่ะเนาะ เพราะว่า มันต้นมันสูงก็เลยล่ม บรรยากาศพี่น้อง เสียงเครื่องดังก็คือ พี่น้องเฮาผู้มีงัวมีหยังเพิ่นเขามาตัดเอาหญ้าในโรงเรียนไปให้งัวกินซอยพ่อคำเพชรนำ หม่องใดมันหกเพิ่นก็ไปตัดเอามีหญ้านะพี่น้องพ่อคำเพชรก็ถือ โอกาสเบาไปนำ ก็สิตัดแต่หม่องใดเพิ่นบ่เอาบ่ตัด ครับผม ไป ให้พี่น้องไป เจ้ากระปูเอากุ้งไปเทล่ะแม่พรทิพย์บอกเอากะละมังมาแล้วดิ <coughs> พ่อคำเพชรใส่หลอบเนี่ยมา ลูกสาวออกมาหับล่ะ ฮะ นี่อย่างบาด นั่นลูก พี่น้องเท่บ้างมันบ่ถือมันได้ดอกขาดกระปูลาย สิออกได้บ่ล่ะ อู้ หูมันหน่อยหลายเงียบเขามันขาดเนาะ อันนี้เพิ่นมาเฮ็ดหยังอยู่นี่เฮ็ดกลางๆหยังอยู่นี่ โอ้ยขาดห้าวหยัง มันยังเลย
ก็ออกเบิดแล้วเนาะ
โอ้ยขาดบักใหญ่เลย ต้องหมูกัดเนาะ <coughs> เอาแหละ <laughs> โอ้บ่อยากได้เด่น กระปูมันเฮ็ดไร่เฮ็ดหยังขาดเบิดเลยโอ้ บางงานนี่ก็ค่าละงางอยู่นี่ โอ้ยขาดเบิดเลยด่างไป
หมุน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 
เฮ็ดจังไดล่ะ อ่ะเอาไว้นี่สักก่อนต้น เต้นออกสนั่นอยู่ หูมันหน่อยแล้วดิหูมัน เย็บลาย <laughs> โอ้โหออกบ่ได้เลย
อันกระปูนจะเข้าไปหยังได้เพิ่น
จัก หักเขาขนาดเลย อันหูมันหน่อยมันออกบ่ได้บ้าง
กระปู
เออ เอาไว้หันซะก่อนที่เอากุ้งออกซะก่อน
ล่างนี่มานอยู่ตัวได้หลายอยู่
โอ้ยมันออกมันขาดบ่นี่ คืออยู่กันก่อยมันพอได้ก่อยอยู่ กุ้งว่า
แม่นแม่นก้อยตำเลย จักลังพอใส่
สาม
สาม เด้พี่น้องมานอยู่
นี่อันนี้ครับผม ได้อยู่พอได้ก่อยพอได้อันตำอยู่
พอได้ตำเสานี่
อันกระปูนี่ตีเฮ็ดอันนี้พอเขาเป็ดนี่ขาดเบิดเลยนี่โอ้ยสิได้เย็บกิน อย่างใหญ่เลย มาสร้างเป็นตัวกระปู ออกไปแล้วก็ไปกัด นะขาดเบิดเลย <laughs> สิได้ตัดถิ่มโลดนะเห็นว่าหยุ่มเอาพี่โลด เบิ่งล่ะ หยุ่มบ่ได้อีกเด้หยุ่มบ่ได้อีกเด้ ให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้อีปูกับปูหน้าเฮานี่แหละครับ เฮ็ดไหนล่ะนี่
หอยก็ได้
หอยอันนั้นก็เข้าไปนำหมู่เนาะ
หอยเชอรี่นี่ก็เข้าไปนำ
เขาไปเฮ็ดหยังเว้ย มันก็ไปกินอาหารแล้วมันหอม
กินนำหมู่นี่แหละอาหาร ได้อยู่ดอกยุบหนึ่ง
ครับผมนี่ ปูต้องกุ้งนี่แหละนี่นี่
กุ้งก็ งามดีไว้แข็ง นี่
จำนี่แหละ ครับผม ก็ได้ตำอยู่กุ้งก็ได้ ครับผมคลิปนี้พอก็เพชรขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเลยครับเด้อ ขอบคุณครับหากินหาอยู่หากิน <laughs> ครับผม